หายละ ตายแล้วกูเอ้ยสองวิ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  อุ้ยสองวิสองวิสองวิ เดียว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นจูเลียนนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป อ่าเอางี้ดีกว่าคลิปก่อนหน้านี้คือเป็นคลิปหลิงใช่ไหมอ่าคลิปก่อนนี้หน้านี้เป็นคลิปหลิงแล้วคลิปหลิงเนี่ยผมเล่นแล้วแบบตัวมันก็เท่ตัวมันก็ดีนะแต่ผมเล่นไปเล่นมาแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยแบกว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเก่งเมื่อไหร่ผมจะมาเก็บ อี พี สองต่อปล่อย อี พี หนึ่งไว้งั้นแหละวันนี้นะครับผมมีตัวที่ผมถนัดที่สุดเท่าที่ผมเล่นเกม Mobile Legends มาเลยนะครับผมไปทั้งได้ตำแหน่งป่าและตำแหน่ง offlane นะฮะเท่าที่ผมเล่นมาก็คือจูเลียนนะครับผม จูเลียนเป็นตัวที่ผมเล่นแล้วเข้ามือที่สุดนะครับวันนี้ผมก็จะ มาเปลี่ยนเป้าหมายนะฮะจากหลิงนะครับเป็นจูเลียนในการมาเก็บเม็ดอ่าจูเลียนเลยนะฮะคลิปนี้จะเป็น อี พี แรกนะฮะในการเก็บจูเลียนนั่นเองนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับจูเลียน <laughs> จูเลียนอ่าเก็บเม็ดไป Top World นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นเป็นคลิปแรกนะฮะซึ่งเซต item ผมก็จะออกประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้ออกเหมือนอ่าพวกเซตที่หนึ่งอะไรหรอก อืมก็จะออกประมาณนี้แหละผมเพราะว่าแบบเอามาไว้แบกอะไอปีกนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยปีกเนี่ยก็คือถ้าเลือดต่ำจะมี skill reset skill มาอีกตอน reset skill เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมากนะมันทำให้เราแบบ พลิ้วอะพลิ้วพลิ้วอะเข้าใจปะ พลิ้วเลยนะฮะโอเค ก็งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกมอ่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปลุยในเกมใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับใครที่แวะเข้ามานะฮะใครที่กดโซโล่เกมนี้แล้วกดแบบไม่ไหวไม่มีเพื่อนเล่นนะฮะมาที่ใต้ล่างคลิปผมนะฮะใต้ล่างคลิปผมจะมีแชทที่เขียนว่าจะไม่กดโซโล่อีกต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเป็นไงอ่าจะเป็นกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มในอ่า อ่าเขาเรียกว่ากลุ่มใน message นะในในเฟซ message นะครับก็กดลิงก์เข้าไปแล้วก็จะเข้ามาในกลุ่มนี้เลยนะครับสามารถเชิญเพื่อนหรือเชิญอะไรมาด้วยกันได้แล้วผมก็จะมาโพสในอ่าอยู่ในแชทหลักเนี่ยโพสเลขห้องแล้วก็มาเล่นด้วยกันเราจะไม่กดอ่าเดี๋ยวผมขึ้น stream นะผมก็จะบอกอีกทีแล้วเราก็จะไม่ต้องมากดอ่ากดโซโล่อีกต่อไปแล้วก็มาพิมพ์เลขห้องแล้วให้คนในเนี้ยเข้ามาแล้วมาเล่นด้วยกันนะฮะอยากได้กี่ดาวเนี่ยเออถ้าคนในแชทเนี่ยมีเยอะมากเท่าไหร่ เราก็จะมีตี้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมอ่าสามารถมาทิ้งเลขห้องแล้วก็มาคุยกันตรงนี้ได้เลยคือผมคิดคือแบบผมเล่นแล้วผมแบบโอ้ผมไม่อยากกดโซโล่เลยว่ะอยากหาเพื่อนเล่นบ้างอยากหาใครมาเล่นบ้างใครที่อยากเล่นกับผมก็มาอยู่ในนี้ได้นะครับผมผมจะโพสต์เลขห้องแล้วก็เข้ามาเล่นกับผมนะฮะไต่ rank ไปด้วยกันนะฮะคือผมคิดมานานแล้วคือผมว่ามันต้องมีว่ะไม่งั้นก็จะไม่มีเพื่อนเล่นนะฮะคนที่รู้นะครับก็จะดูเป็นเป็นคนที่ดูคลิปนี้อยู่หรือมาจากช่องผมนะครับผมหรือว่าอยากจะชวนเพื่อนมาอยากจะชวนใครมาอยากจะแชร์ไปไหนก็เข้ามากันเยอะๆได้เลยนะครับผมอืมแชทนี้ก็จะเอาไว้เฉพาะ อ่าไม่เอาคนเลื้อน <laughs> แบบมาพิมพ์อะไรเงี้ยเอาแค่แบบว่าอ่าหาเพื่อนเล่น ในห้องนี้พิมพ์เลขห้องแล้วเข้ามาเล่นด้วยกัน ก็โอเคแล้วนะครับผมผมเอาแค่นี้เลยนะฮะโอเคก็กลับมาต่อกันที่จูเลียนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรา solo rank กันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่อ่า <laughs> เนี่ยจริงๆเนี่ยคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมโซโล่นะถ้าเกิดผมจะทำคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์เข้าไปในแชทนั่นแหละเลขห้องแล้วก็ให้คนเข้ามาในนี้ขอสี่คนแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะครับผมอืมมาแล้วมาเล่นด้วยกันเราจะได้แบบลงคลิปด้วยกันใครอยากลงคลิปกับผมก็มาลงได้ด้วยนั่นเองนะครับผม มาแล้วก็กด solo rank rank ยี่สิบแปดดาวนะฮะในการเก็บเมสจูเลียนนะฮะก็สำหรับแต้มจูเลียนนะครับผมเนี่ย สองพันหนึ่ง เลยนำหลิงไปแล้วนะครับผม นำหลิงไปแล้วนะก็อีกคะแนนที่ทำให้ติดอันดับอีก เจ็ดพันแปดร้อย แต้มจะติดระดับโลก แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะเฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะโอ้ยโอ้ยขาดอีกหน่อยเดียวมันต้องเป็นแต้ม เจ็ดพันสามร้อย โอเคอันนี้ก็อ่าเป็นแต้ม สี่พันเจ็ดร้อย แต้ม สี่พันเจ็ดร้อย ก็ไม่น่ายากนะติด top ประเทศไทยเออ top ประเทศไทยไม่น่ายากนะฮะ โอเคมากดโซโล่ก่อนทีนี้เป็นการกดโซโล่ครั้งสุดท้ายของผมนะฮะ ก็ใครที่ดูคลิปอยู่ก็ฝากมาดูไลฟ์ผมด้วยนะฮะถ้าผมขึ้นไลฟ์ก็ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นผมไลฟ์นะฮะแล้วก็เราเข้ามาเล่นด้วยกันได้โอเคเข้าอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้ว ก็จูเลียนก็จัดไปเลยนะฮะอัตราชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะโอ้ผมได้เล่นป่าด้วยตานี้บอกเลยรู้เรื่องรู้ราว นะครับซึ่งผมจะใช้เป็น ไอ้นี่นะเขาเรียกว่า พลังแฝงนะ <laughs> เป็นของ Assassin อยู่นะครับผมเพราะว่าของเวทมันแค่เวลสามสิบแปดแต่ของ Assassin มันเวลห้าสิบสามเพราะฉะนั้นผมใช้ Assassin ดีกว่านะฮะอืมน่าจะดีน่าจะดีกว่าครับผมแล้วก็ใช้เซตนี้ นะครับผมจะได้ฟาร์มไวๆเนาะ ฟาร์มไวๆตีแรงๆนะครับ เฮ้ยผมมี skin นี้นี่ผมใช้ skin นี้แสงดาวผมเลือกเอา skin นี้มานะฮะ แสงดาวเดี๋ยวผมจะซื้ออยู่ <laughs> ตอนนี้มันให้เล่นฟรีเล่นๆไปก่อนเดี๋ยวผมซื้อ skin เนี้ยเพราะว่า skin พวกเนี้ยมันต้องรอกิจกรรมมาหมดเลยอ่ะผมไม่สามารถกดซื้อได้เลยอ่ะเนี่ย เนี่ย มันไม่ได้เปิดขายที่ตลอดอย่างเงี้ยโอ้โหผมอยากได้มากเลยอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งอ่ะไม่ได้ไม่มีอ่ะ ค่อนข้างเซ็งอ่ะค่อนข้างเซ็งโอ้ยเจอชูด้วย ตัวเราค่อนข้างแพ้ชูนะ เพราะว่าเรา burst มันไม่ได้มันจะเตะเรา แต่ไม่เป็นไรเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเกมนี้โอ้เกมนี้ ฝั่งนู้นดับตัวละครมาค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่ผมแพ้ชูอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผม
Mello Topup บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี หรือ Open ไอ ดี ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
ใครที่กำลังหา ไอ ดี Rov ผมขอแนะนำเพจ แอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป อัพอัพอัพอะไรฟาร์มดีนะ อัพหนึ่งหรืออัพสองหรืออัพสามดี อัพสามดีกว่าอัพสามฟาร์มเลยแล้วกันครับผมมา ไม่รู้อะไรฟาร์มเร็วกว่ากันนะ <laughs> โอเค เฮ้ยชึบปุ๊บ เฮ้ยกูชิออนก็ปามาเอ้ยมีเพื่อนเราช่วยฟาร์มด้วยช่วยฟาร์มหรือเปล่า ช่วยฟาร์มหรือเปล่าไม่เลย เก็บผนิตไว้นะเก็บผนิตไว้ อ่าอัพอัพสองดีกว่านะถ้าจะเอาเต่า อุ้ยฮายาบุสะ หกร้อยนะ บุ๊บ อ้าวได้ อ่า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 ตายนะตายนะตายนะ ปึ๊บ เฮ้ยชูมาว่ะชูมาว่ะ เฮ้ยชูมาว่ะเอามอนจากการชูดี ถ้าเราอัพสองมาเราจะฟาร์มช้าแต่เราจะเนี่ยแหละผมเลยอัพสองมา เพื่อที่จะแบบแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ได้ครบแล้ว <laughs> โอ้โหไปสองเลย เอ้ามันรอดด้วย <laughs> เพื่อนเรา หนักหน่วงนะหนักหน่วง ฆ่าชูไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้ solo rank ทีนี้จะเป็น solo rank ที่สุดท้ายนะเพราะว่าเดี๋ยว อยากให้ community เข้ามากันเยอะๆนะจะได้แบบว่ามาเล่นด้วยกันนะ โอเค โอ้ได้ไหมอะด้านบน อุ้ย อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เก้าวิเลยว่ะเพื่อนเพื่อนมาไหมเนี่ยแต่ฮายาบุสะอยู่นู่นอะ โอ้ไม่มีใครมาช่วยผมเลยว่ะ เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบิร์ดอย่างนี้เร็วสุดนะ เบิร์ดอย่างนี้เร็วสุดเบิร์ดอย่างนี้เร็วสุด เว้ยฮายาบุสะไปนู่นเพราะฉะนั้น บับรูก็จะเป็นของเรา ผมจะ burst แบบไวสุด ก็คือใช้สามสองหรือสองสามก็ได้นะฮะในการ burst ไปเว้ย วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเจอสูตรผมเข้าไป burst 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 ไวสุด ตัดหมดตัดหมดตัดหมด ตัดหมดผมบอกเลยเอ้ยฮายาบุสะไป gank ละ นะฮะ ฟาร์มงี้ไวสุดฟาร์มงี้ไวสุด โอ้โหเพื่อนตายไหมเนี่ย โอ้โหด้านบนแย่ สองสามหนึ่งฟาร์มไวสุด นะครับผมหรือเปล่าเพราะว่า skill หนึ่งมันจะได้นี่ไง เนี่ยอย่างนี้ก็ฟาร์มได้นะฮะ ไม่อยาก gank ชูเลยตัวเราค่อนข้างแพ้ชู ไปดีกว่า เดินตัดกลางน้ำแม่งเลย แม่งเห็นเราด้วย นี่เราเก็บทุกทรัพยากรนะฮะรวยกว่าฮายาบุสะอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยล็อกขา ปาหนึ่ง เรียบร้อยตายเฮ้ยเอกล่าเอกล่า อือหือตีสู้ตีสู้ไหวตีสู้ไหวตีสู้ไหว หลบ เฮ้ย เฮ้ยตีสู้ตีสู้โอ้โหไม่ไหวว่ะ กูชีออมนะปาหนึ่งโดนเราว่ะ ค่อนข้างแย่ด้านล่างไหวป้าอามอนจะไปศูนย์สอง เฮ้ยชี้หาละปลา เอาบูก่อน โอ้โห ฮึบได้เว้ยไปแล้วว่ะ สี่วิสี่วิผมสวน เอาดิมาไหม รอห้าทีค่อยเคลียร์คีปนะ ห้าทีละ คือล็อกขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเบิร์ด เรียบร้อย
お前が望んだ結果だ。
นั่นแหละครับผม อ่าตายไหมเนี่ย
その笑顔だけ覚えている。
โอ้ยรวยยังอ่ะ
雪の夜、思い出す。
ฮึบโอ้โหแรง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  แรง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 มาดีมาดี เฮ้ยเอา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  ตีธรรมดาอีกเดียว
個人的な恨みはない。
ฮึบฮึบหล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 บได้เว้ย ตีเลยเพื่อน ผมให้เพื่อนจัดการนะผมตีไม่ถึง ฮึบล็อกขาโยนสตันเข้าไปตีตีอุ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ฮึบ โอ้โหไม่ถึงว่ะ ตายแล้วกู ผ่านละ ตายแล้วกูเอ้ยสองวิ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  อุ้ยสองวิสองวิ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ยเกือบไหวเมื่อกี้เกือบไหวนิดเดียวผมโดนลุมเยอะเกินปีกปีกปีกเดี๋ยวผมออกปีกมาน่าจะแบบรี skill ทัน ไม่ปีกก็ ดาบถึกนะ เฮ้ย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  เฮ้ยลั่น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  ฮึบ โอ้โหช่วยทันเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอตัวนึง เฮ้ยเอาตาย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 เฮ้ยกลับมานี้ กลับมาอย่างนี้ชึบชึบชึบหลบหลบ ครึ่งหลอดเตะกูดิเตะกู เตะกู กูล่า กูล่ากูวางดักไม่ถึง อา skill ฟิวไม่ถึงว่ะ เฮ้ยตัวแม่งแขนสั้นเนี่ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ๋อมันไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้ยนิดเดียว
疑問はない。
มาดิ โอ้โหไปหมดเลย เพื่อนกูตายแบบง่ายดาย
様々な
โอ้ยแต่ผม skill ใส่ชูไม่โดนเลยว่ะแขนสั้นเหรอฮะ แขนสั้นเหรอ
接近中。
ท่านผู้ชมว่าเกมนี้จะชนะปะ ดูจากทรง เฮ้ย เฮ้ยล็อกขาโอเคล็อกไม่ได้ คุณไล่ล่าชูเหรอ พอดี อ๋อ ตี ตีตี เยอะตีไม่ได้เฮ้ย ไปไหนแล้วมาดีดิออกล่า
諦めて。
ไปแล้วไปหมดแล้วว่ะ หืหลบได้ ฆ่ามันสิเพื่อน เพื่อนไม่ฆ่ามันเรา เฮ้ย คิดหมดคิดหมดคิดหมด อ้าวชีพหายแล้วมันจะมีคนแบบแจกแบบนี้แหละท่านผู้ชม ผมก็ต้องทำใจนะ ไปแล้วว่ะเพื่อนเรา ตามสูตรเฮ้ยตายไหมเนี่ย โอ้โหแล้วตายหมดเลยฝั่งเขาพยายามแบบอันนี้นะแต่ผมก็ไม่ไหวเฮ้ย อะไรเนี่ย
俺からの慈悲だ。
เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ ตี ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ โอ้โห ชิบหายละเพื่อนตายเพื่อนตาย ฮึบยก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 โอ้โหเตะ ไหวอยู่ไหวอยู่ ยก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  โอ้ยไอตัวนี้แม่งเอายากอ่ะ ชูตัวมันเอายากเว้ย จะฆ่ามันหลายรอบแล้วเนี่ย ดับเกาะดับเกาะ เบิร์ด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 ผมแบกเองผมแบกเอง เฮีย solo rank โคตรเถื่อน <laughs> เถื่อนจัด
完了した。
เพื่อนอย่าเพิ่งนะรอรอไฟห้าผมว่าผมไหวผมว่าผมไหวหมด ตอนนี้ ตังผมลั่นละผมดันบนสูงละแล้วผมล่าเลย โอ้ย slow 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 เฮ้ยดักดักผมดักผมดักนี้ดีกว่า นั่นแหละครับ เฮ้ยฮาราบิ เฮ้ยยกไม่ไม่ต้องยกหรอกเบิร์ดเลย ไปเว้ยบอกกลางดีวะกลางดีวะ
恨みはない。
ลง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  ผมว่าแม่งไม่น่าจบอ่ะ
その笑顔だけ覚えて
ฮะเฮ้ยตายวะดิ ตีบ้านอีกแล้ว หลบมาได้ตีตีตีกูต้องตายแล้วสวย เออเป็นไงครับ Julian แบกได้อยู่แต่ว่าค่อยๆตึงอยู่โซโล่ มาเล่นกับผมครับมาเล่นกับผมกันทั้งหมดนะ
俺はただの武器では。
ต้องงี้ดิ ต้องงี้ดิวะโอ้โหเข้าไปสิบหกคิว ได้ไปเจ็ดหมื่นประมาณนี้ครับสำหรับเซตเทมของผมนะฮะแล้วก็ เจอตัวค่อนข้างที่จะเยอะชูมันออก damage ด้วยอืมบอกเลยว่าได้ลั่นได้เรื่องนะฮะถ้าเมื่อกี้ไม่จบผมตายนี่ก็อาจจะโดนพลิกโดนอะไรนั้นนี่ <laughs> แต่เป็นไงดูดเลือดเยอะปะตัวนี้ค่อนข้างโหดนะแรงเลยเซตนี้ผมเล่นแล้วค่อนข้างโอเคนะฮะตีแทงก็แรง ตีอะไรก็แรงเพราะว่าเรามีเจาะกระเวทโอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับใครที่อยากเล่นกับผมนะฮะมาที่ใต้คลิปนะครับผมไม่โซโล่ต่อไปเป็นกลุ่มแชทนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนมีเฟซกันอยู่แล้วเข้ามาได้นะฮะใครอยากรู้เฟซผมก็ ผมก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละเออโอเคนะฮะก็มาเจอกันนะครับผมแล้ววันนี้ก็ bye bye ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย